อากาศร้อน ปัญหาเมืองไทยตอนนี้ก็คือ ผักต่างๆแพง แพงทุกอย่างค่ะ ไม่ใช่แพงเฉพาะปีนี้นะคะ แพงทุกๆปีสังเกตได้ค่ะ อยู่เมืองนอก ฤดูไหนก็แพงค่ะ แพงทุกฤดูค่ะ ถ้าเรามีโอกาสที่จะปลูกอะไรกินเองได้ก็ทำค่ะ ไปเมืองไทยที่แล้วได้ เมล็ดผักชีจีนมาค่ะ ก็เลยลองเพาะดู จะลงกระถางค่ะ ลงกระถางที่ระเบียง ก่อนที่จะมาลงปลูกตามที่เห็นนะคะ ก็เอาเมล็ดผักชีนี้ไปล้างก่อน แล้วก็แช่น้ำอุ่นไว้ค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าใช้กระดาษค่ะ ใช้กระดาษที่เราใช้ซับน้ำมันนะคะ มาห่อไว้แล้วก็ใส่ในกล่องปิดฝาให้อากาศมันอุ่นนะคะ ปิดแบบลืมๆไปประมาณ4วันนะคะ 3-4 วันเปิดดูเห็นงอกแล้ว งอกแล้วก็จัดการลงดินค่ะ ลงในกระถางง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ คือไม่ไปลงสวนลงดินค่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านหน่อย 3 กิโลใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราลงในกระถางอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราต้องการใช้งานใช่ไหมคะ ใช้งานทำอาหารอย่างเงี้ย มีผักชีสะระแหน่ ใบโหระพา เนี่ยเราก็จะประมาณหอมด้วยค่ะ หอมด้วย ต้นหอมใบนะคะ เวลาเราจะทำลาบทำอะไรเงี้ย มันสะดวกนะคะ คือ ออกไปตรงระเบียงแล้วก็ไปเด็ดมาทำได้เลย คือจะหอมมากเลยค่ะ เด็ดใหม่ๆ แล้วก็มาลงในหม้อเนี่ยหอมอร่อยจริงๆค่ะ ส่วนเล็กๆที่เป็น ต้นเล็กๆนะคะ ที่เราปลูกก่อนที่จะลง ผักชีนั่นก็คือ ใบเขาเรียกอะไรนะ ผักที่มันมีกลิ่นฉุนๆนะคะ ที่เขาเขียนในซองก็คือผักกาดเขียวน้อยค่ะ มันจะมีกลิ่นฉุนแล้วกลิ่นแบบเหมือนวาซาบินะคะ เราสามารถมาทำ ส้มผักได้ หรือจะกินเด็ดเปล่าๆมากินกับ น้ำพริกนะคะ นี่เลยค่ะระเบียง ส่วนต้นนี้ตรงนี้ก็เป็นหอมนะคะ ต้นหอมก็ผ่านฤดูหนาวมาแล้ว คือไม่ตายนะคะ หนาวมันก็ ยังไม่ตาย ทีนี้ ตอนนี้ก็อุ่นก็ได้กินนะคะ ได้แบบเวลาเราทำลาบทำอะไรก็ได้ใช้เขาอยู่ แล้วข้างๆก็ว่างใช่ไหมคะ เราก็โรยผักชีด้วยค่ะ มันเหลือเม็ดผักชีค่ะ ตรงนี้ก็คือ กระถางกุหลาบค่ะ กระถางกุหลาบก็รอบๆก็ว่างอยู่ก็เลยเหลือเมล็ดไม่รู้จะโรยที่ไหนก็ ลงข้างๆแล้วกัน เผื่อจะขึ้นให้เสียดายค่ะ ลงให้หมดเลย ตรงพื้นนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีดินมีอะไรใช่ไหม เราปูไม้ใหม่นะคะ แต่ก็ อีกาค่ะ นกค่ะ เขามาเขี่ยเขี่ยตรงนี้เพราะว่าเราเคยเอาข้าวสวยมาวางตรงนี้เผื่อว่าจะเป็นปุ๋ยใช่ไหมข้าวสวยที่เรากินไม่หมดอ่ะเราก็มาวางตรงกระถางกุหลาบนะคะ ทีนี้นกมันมาเขี่ย เดี๋ยวก็เก็บค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บ ส่วนตรงนี้ก็ผักแป้นค่ะ คนไทยเขาเรียกขึ้นช่ายหรือเปล่า ผักแป้นนี่ก็คือรอดจากฤดูหนาวเหมือนกันค่ะ เนี่ยก็ได้กินได้ทำใส่ผัดไทย เวลาเราทำผัดไทยเราก็มาตัด ใบ กุยช่ายตรงเนี้ย ช่วยได้นะคะ แล้วเราก็เนี่ยข้างๆเราก็ไม่ปล่อยให้ว่างค่ะ เราก็มาโรยเมล็ดผักชีไว้เหมือนกันค่ะ อยู่ด้วยกันได้ คือถ้าเราทำได้เนี่ยเราจะประหยัดได้มากเลยค่ะ เพราะผักที่นี่คือแพงมาก คือเขาจะตัดสวยๆใช่ไหม แล้วทำกล่องเล็กๆ กุยช่าย ผักชีอะไรเงี้ย กล่องเล็กๆ ก็คือใช้ได้ครั้งเดียวนะคะ ก็ตีไป 90 บาทเงินไทยแล้วอะไรเงี้ย แล้วว่าถ้าเราปลูกได้เนี่ย ปลูกใส่กระถาง เอาไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ทำเป็น เสริมกับไม้ประดับไปค่ะ แล้วก็ มันก็สะดวกด้วย รสชาติดีด้วย แล้วก็ประหยัดเราด้วย แล้วก็เป็นที่แบบเราเวลาเราดูเราก็มีความสุขใช่ไหม ถ้าแบบผักอะไรมันขึ้น มันค่อยๆขึ้นรดน้ำให้แล้วมันโตอะไรเงี้ย คนปลูกก็มีความสุขค่ะ ที่ไทยก็เข้าใจว่าอากาศร้อนนะคะ ถ้าเกิดเรามีน้ำ ถ้ามีน้ำนี่ทำได้ทุกอย่าง ถ้าอากาศร้อนแบบนี้ เราก็ปลูกเฉพาะตรงที่อยู่ใกล้ๆเรา อยู่ใกล้บ้าน มีร่ม ทำร่มนิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องปลูกมากค่ะ ปลูกไว้กินเอง ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด คือของที่ตลาดจะแพงใช่ไหมคะ ทุกอย่างแพงมากค่ะ แต่ถ้าเรา ปลูกที่นิดๆ คือคล้ายๆว่าเวลาเรารดน้ำรดอะไรมันรดสะดวกอยู่ใกล้คนเงี้ยได้ เราก็จะประหยัดไปในผักชีผักหอม ผักอะไรเงี้ยสะระแหน่อย่างเงี้ยน่าจะปลูกไว้นิดๆหน่อยๆ คือมันแพงแต่ถ้าเราไม่ได้ซื้อมันก็ประหยัดเรามากนี่ไงคะเนี่ยแล้วก็ ปลูกอะไรได้ปลูกค่ะ พยายามจะปลูกให้เยอะๆ แล้วก็อยากจะเก็บใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ ช่วงฤดูหนาวนี่ คือ เราจะปลูกอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะที่นี่ เราก็สามารถที่จะแบบผักชีก็ ล้างราก แล้วก็ไปแช่ในช่องแข็งไว้ แล้วพวก ทุกอย่างนะคะ แช่ไว้อาจจะ กลิ่นอาจจะไม่ ดีเท่ากับสดๆ แต่มันก็ยังพอใช้ได้ค่ะสำหรับคนไกลบ้าน รอดูนะคะ นี่คือเรา พยายามวาง เมล็ดผักชีให้ห่างๆหน่อยนะคะ เวลาต้นขึ้นมามันจะได้แบบ ต้นอวบๆหน่อย แล้วก็ใช้ดินปลูกค่ะ ดินปลูกโรยๆทับหน้าหน่อย เพื่อให้ปิดๆหน่อย แล้วก็รดน้ำ มารับชม ครั้งต่อไปนะคะว่าผักชีเราจะขึ้นดีหรือเปล่า อากาศตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบอุ่นมากเท่าไหร่ค่ะ ประมาณ 12 องศาถึงประมาณ 18 นี่แหละค่ะ อย่างมากช่วงนี้ก็ 18 20 อะไรเงี้ย มันจะเริ่มอุ่นแล้วแต่ก็ยังไม่อุ่นมากสำหรับการเพาะปลูกค่ะ ชาวนาที่เขาปลูกได้เขาก็ ปลูกในกรีนเฮาส์ค่ะ คือจะมีความอุ่น เราไม่มีกรีนเฮาส์ใช่ไหม เราก็ อาศัยปลูกแบบนี้ค่ะ นิดๆหน่อยๆอย่างนี้แหละ เราไม่ได้ปลูกขาย เราไว้ปลูกกินอะไรเงี้ย นี่โรยไปเลยค่ะ โรยให้มันแบบ ทับกับเมล็ดหน่อย แล้วก็รดน้ำก็รดเบาๆ ไม่ให้เมล็ดมันกระเด็นนะคะ เดี๋ยวมันจะไปกระทบกระทั่งรากใช่ไหม เขากำลังจะขึ้นมาแล้วถ้าไปรดน้ำโดนเนี่ยมันก็กระเด็น มันก็จะทำให้การชะงักการเจริญเติบโตค่ะ นี่แหละค่ะ ปลูกง่ายๆ ปลูกง่ายๆ ปลูกเล่นๆ ปลูกเพลินๆค่ะ เป็นงานอดิเรก เป็นงานอดิเรกแล้วเราก็ได้กินได้อยู่ ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี เราก็ไปหาอันไหนที่เราทำไม่ได้ เช่นพวกไก่ พวกหมู พวกอะไรเงี้ย พวกนี้ก็จำเป็นต้องซื้อก็ต้องซื้อ แต่ถ้า เป็นผักสมุนไพรบ้านๆแบบเนี้ย ถ้าเรามีเมล็ด แล้วก็หามาปลูกค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยค่ะ ขอให้ผ่านพ้น ราคาผักแพงๆไปได้นะคะ ปลูกอยู่ปลูกกินเองค่ะ มีน้ำ ล้างถ้วยล้างจานล้างมืออะไรเงี้ย เราก็ใช้รดได้เหมือนกัน ถ้าเกิดมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะน้ำ เราไม่จำเป็นต้องเป็นบ่อใหญ่ๆ ถ้าเป็นมีบ่อน้ำบ่ออะไรก็คือทำสวนใหญ่ไปเลย อันนี้เราแค่สวนครัวเล็กๆ ใช้น้ำล้างมือได้ค่ะ สวัสดี